บทวิดิทัศน์ ประถมนิเทศโครงการ การมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่ 1 ประถมนิเทศโครงการ งานสำรวจและออกแบบทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 ธนบุรีปากท่อ ตอนที่ 3 ส่วนที่ 1 และ 2 ทางหลวงหมายเลข 35 สายธนบุรีปากท่อ หรือถนนพระราม 2 เป็นทางหลวงมาตรฐานชั้นทางพิเศษ ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่พ.ศ. 2516 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเส้นทางหลักในการคมนาคมขนส่งสู่ภาคใต้ ปัจจุบันมีปริมาณการจราจรที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปี จนทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดอย่างมากในชั่วโมงเร่งด่วน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆ และยังมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น นิคมอุตสาหกรรม พื้นที่เกษตรกรรม และสถานที่ท่องเที่ยว ทำให้เกิดความไม่สะดวกและความล่าช้าในการเดินทาง ดังนั้น กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัทเอเชียนเอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัด บริษัท PSK Consultant จำกัด บริษัทธรรมชาติคอนซัลแทนท์จำกัด เพื่อสำรวจและออกแบบทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรดังกล่าว และเสริมโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับพื้นที่ภาคใต้ แนวเส้นทางโครงการตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 35 จุดเริ่มต้นโครงการบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเดิม ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านทิศตะวันตก ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านทิศใต้ ทางหลวงหมายเลข 35 และสิ้นสุดโครงการที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข 4 บริเวณแยกวังมะนาวปากท่อ ระยะทางรวมประมาณ 75 กิโลเมตร จากผลการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการสำรวจและออกแบบทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 ธนบุรีปากท่อ เพื่อดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียด ได้กำหนดออกเป็น 3 ตอน ดังนี้ โครงการทางยกระดับตอนที่ 1 ออกแบบรายละเอียดแล้วเสร็จจากจุดตัดถนนวงแหวนถึงจุดตัดถนนเอกชัย ระยะทาง 11.5 กิโลเมตร โครงการทางยกระดับตอนที่ 2 ออกแบบรายละเอียดแล้วเสร็จจากจุดตัดถนนเอกชัยถึงแยกสมุทรสงคราม ระยะทางประมาณ 41 กิโลเมตร โครงการทางยกระดับตอนที่ 3 ส่วนที่ 1 กำลังดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดจากแยกสมุทรสงครามถึงจุดตัดทางหลวงชนบท สส 2021 โครงการทางยกระดับตอนที่ 3 ส่วนที่ 2 กำลังดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียด จากจุดตัดถนนทางหลวงชนบท สส 2021 ถึงทางแยกต่างระดับวังมะนาว ทางแยกต่างระดับบนเส้นทางโครงการที่จะก่อสร้างใหม่มีทั้งหมด 3 แห่งได้แก่ ทางแยกต่างระดับมหาชัย เชื่อมต่อทางยกระดับโครงการกับวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร รอบที่ 3 ในอนาคต ทางแยกต่างระดับบ้านแพ้ว เชื่อมต่อกับโครงการออกแบบรายละเอียด สายพระสมุทรเจดีย์ ทางแยกต่างระดับปากท่อ และมีจุดขึ้นลงรวม 7 จุดได้แก่ ทางขึ้นลงบางขุนเทียน ทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์ ทางขึ้นลงมหาชัย ทางขึ้นลงสมุทรสาคร ทางขึ้นลงบ้านแพ้ว ทางขึ้นลงสมุทรสงคราม ทางขึ้นลงปากท่อ บริษัทที่ปรึกษาได้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดทางยกระดับตอนที่ 3 ซึ่งมีรายละเอียดโครงการดังนี้ โครงการทางยกระดับตอนที่ 3 ส่วนที่ 1 จุดเริ่มต้นโครงการ จุดตัดระหว่างทางหลวงหมายเลข 325 แยกสมุทรสงคราม กิโลเมตรที่ 62+800 ผ่านทางแยกต่างระดับสมุทรสงคราม โดยเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร มีโครงสร้างอยู่บริเวณเกาะกลางระหว่างทางหลักของฝั่งขาเข้าเมือง และฝั่งขาออกจากเมือง ตามแนวถนนทางหลวงหมายเลข 35 ผ่านสะพานยกระดับข้ามแม่น้ำแม่กลอง ความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร ข้ามคลองตง บริเวณกิโลเมตรที่ 68+000 จากนั้นผ่านด่านชั่งน้ำหนัก และระบบจัดเก็บค่าผ่านทางของทางขึ้นลงสมุทรสงคราม 2 บริเวณกิโลเมตรที่ 68+500 ข้ามคลองวัดใหม่ที่บริเวณกิโลเมตรที่ 70+000 ข้ามคลองตะเคียนที่บริเวณกิโลเมตรที่ 71+000 ข้ามคลองขุดดอนจันทร์ที่บริเวณกิโลเมตรที่ 72+500 และถึงจุดสิ้นสุดโครงการกิโลเมตรที่ 72+800 ระยะทางรวมประมาณ 10 กิโลเมตร 100 ปีร่วมสร้างเส้นทางปลอดภัย ทางหลวงทั่วไทย สุขใจผู้ใช้ทาง ด้วยความปรารถนาดีจากกรมทางหลวง